โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้เนาะ เอาภาพบรรยากาศในการถวายผ้าไตรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะค่ะ ก่อนจะไปดูหวย ไม่มีสามตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถวายต้นเงิน บรรยากาศถวายต้นผ้ากฐินค่ะ ถวายผ้ากฐิน ผ้ากฐินแล้วก็จะถวายต้นเงินนะคะ ภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ โมทนาสาธุกับ FC เงิน FC ทั้งนั้นนะคะ 17,000 เจ๊แดงก็สมทบไป 2,000 นะคะ แล้วก็ยอดถวายปู่อยู่ที่ร่วมนะคะ 60,159 บาท 60150 นะ 60150 โอ้ย 60159 ขอโทษ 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 60159 ค่ะ เนาะ ปีนี้ก็จัดเล็กๆ บ่ได้จัดใหญ่ บ่ได้แจกซอง บ่ได้หาผู้ใดเนาะ ก็ต้นเงินจากชาวบ้าน แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงมาถวายกัน มีแต่เจ๊แดงหมอ FC ในกลุ่มเนาะ ในกลุ่มก็ร่วมบริจาค ร่วมทำบุญได้อยู่ที่ 17,670 บาท 17,670 บาทนะคะ รวมทั้งเงินเจ๊แดงกับเดือนสกาว ซอยกันผู้ละเล็กละน้อยเนาะ เจ๊แดงก็ถวาย 2,000 เดือนสกาวก็ 2,000 แล้วก็ของเจ้าของแคยูสกินครีมก็ 2,000 บาทกับลูกเนาะ แล้วก็ร้านสิริมงคลวัสดุ สิริมงคลวัสดุสว่างแดนดินเนาะ เฮียแขกกับเจ๊เบ เพิ่นก็มาร่วมทำบุญนำ 2,000 บาทเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ทุกผู้ทุกคนพร้อม FC อยู่ในกลุ่มเนาะเนาะ ก็โมทนาสาธุ ขอให้ท่านจงมีความสุขทุกคน สุขภาพแข็งแรง ที่ป่วยก็ขอให้หายนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญแล้ว เป็นผู้มีเมตตาจิต ใจบุญใจกุศลทุกคน ใจอ่อนน้อมต่อพระพุทธศาสนา แล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีศรีสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ นะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานพร้อมลูกหลานบริวารพร้อมครอบครัวนะคะ โมทนาสาธุนำกันกับทุกคนค่ะอวยพรให้ทุกคนอวยพรให้เจ้าของให้ญาติหรือให้คนที่ฟังเนาะค่ะคำว่าสาธุก็ได้บุญนะคะ น้อมจิตน้อมใจ อนุโมทนาสาธุท่านก็ได้กุศลด้วยกันแล้วนะคะ แล้วก็ไปเบิ้งหวยไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนำกันเนาะค่ะเนาะ ในต่อไปนี้นะคะ
โอเค อาสาธุสาธุถวายแล้วเนาะ โอเค
ค่ะท่านผู้ชม ไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดนี้น่าจะเด่น4นะคะ4มาแรงค่ะ4มาแรงมาก3ตัวบ่มีสิทธิ์ถูกจึงมากงวดใด งวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ งวดนี้น่าจะมา4ค่ะ4แรง นะคะ งวดก่อนผิดพลาดไป ว่าเป็นอย่างงวดนี้เอาไหมค่ะ งวดนี้น่าจะว่าผิดนะคะ งวดนี้น่าจะไม่ผิดพลาดเด่นที่7เด่นที่4ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่7จะออกบ่อยค่ะท่านผู้ชม เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ งวดก่อนผิดพลาดไปงวดนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่ หวย5ตัวที่น่าจับตามองก็4 7 8แล้วก็5 6ต้องมาให้เห็นในรอบนี้นะคะ ค่ะ เข้า2ตัว แน่นอน4เป็นหลัก4 5 4 6 4 7 4 8หรือไง ประมาณละ4กับ7ซิ่งกันมากนะหมดก่อนซิ่งกันมาบอออกจากคูค่ะท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ แดงฝากสินค้านะคะ ครีมบำรุงกลางคืนคอลลาเจนทองคำ กลางคืนตัวนี้สีขาวคอลลาเจนทองคำไว้ทากลางคืนนะคะ ริ้วรอยต่างๆจะได้ดีขึ้นจะได้ตื่น ผิวชั้นนอกชั้นในจะได้แข็งแรงนะคะตัวนี้คือกันกลางวันค่ะถ้ากลางวันวันละครั้งตอนเช้านะคะตอนเย็นเท่ากับท่าตรงนี้ก่อนนอนนะคะ ก็ให้ผิวหน้าชุ่มฉ่ำและดูอ่อนวัยนะคะ พร้อมสมานริ้วรอยต่างๆให้ดีขึ้นค่ะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนเนาะค่ะ ดังเจ๊แดงใช้มา 5 ปีแล้วก็รู้สึกว่าดีนะคะ ความขาวไม่เท่าไหร่ แต่ผิวชั้นนอกชั้นในนี่ทำให้ผิวแข็งแรงค่ะท่านผู้ชมเนาะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ จับต้องได้เลย จับต้องได้เลย ราคาไม่แพง 092-889-2568 นะคะ ผู้ใดสนใจ แล้วก็ใช้แล้วบ่กลับมาดำมาลอกมาขาวอีก บ่ดำ บ่กลับคืนมาดำ บ่ มันคล้ายๆว่าลดน้ำหนักบ่โยโย่นะ บ่คืออันครีมอย่างอื่น ของท่านจะขาวสวยใส แต่มันจะกลับมาดำ ทำให้ผิวไม่แข็งแรง ผิวชั้นนอกบางเข้าบางเข้านะ บางคนผิวเนียนเรียบละเอียด ท่านฮู้บ่ว่าผิวของท่านน่ะบ่แข็งแรง โดนแดดก็กระทบง่าย โดนลมก็กระทบง่าย มีปัญหาเรื่องผิวหน้าโน่นนี่นั่น ไหนจะหน้าบาง ไหนจะหน้าเหี่ยว ไหนจะหน้าหมอง เมื่อโดนอากาศเนาะค่ะ แต่ตัวนี้บ่กระทบกระเทือนเลยค่ะ ไม่กระทบกระเทือนเลย หน้าไหนก็หน้าอย่างนั้นเนาะ คงที่หน้าของท่าน จั่งใดก็สิจั่งซั้น บ่มีแดด มีฝน มีลมมากระทบง่ายๆ เฮ็ดให้ผิวชั้นนอกชั้นในแข็งแรง เปล่งปลั่งสดใส แลดูอ่อนวัยค่ะ นะคะ เปล่งปลั่งสดใส แลดูอ่อนวัย บ่เชื่อเบิ่งเจ๊แดง เวลาไปถ่ายรูปกับท่านอื่นนะ ก็ท่านก็จะสวยกว่าคนอื่นเลย นี่ล่ะคนเฮา ทาแป้งทาครีมลงไปอิหยังก็ติดง่ายเด้ ถ้าเราใช้ครีมบำรุงก่อน นี่ค่ะ คอลลาเจนทองคำตัวนี้เนาะ แยกขายเราก็แยกขาย กระปุกเดียวเราก็ขายเนาะ ท่านกลางคืนหมดไวก็สั่งแต่กลางคืนมานะคะ หอมนิดๆ อ่อนๆ ลั่นจวนใจ หอมปานสิกินได้ หอมไม่กลืนกินเนาะ ก็ทักเจ๊แดงเข้ามาได้เบอร์โทร แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ สายตาฝ้าฟางมัว เป็นตารำคาญ เป็นยุ่งเป็นใยอยู่ โอ้ย สิแจ้งก็บ่แจ้ง ด้วยผลไม้ 12 ชนิดนะคะ มีน้ำมัน 12 ชนิด น้ำมันปาล์ม อะโวคาโด น้ำมันงา องุ่น ส้ม อันใดหลาย ทานตะวัน แล้วก็อะไรแดงๆ อ่ะเนาะ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจทั้งนั้นเลยค่ะเนาะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ เป็นอาหารเสริมไม่มีพิษมีภัย อย่าบอกว่าบ่กล้ากิน มันไม่เป็นอันตราย ถ้าคุณกินยาน่ะมันจะอันตรายนะคะ อันตราย แต่กินอาหารเสริมกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีอันตรายนะ คำว่าอาหารเสริมนี่ไม่มีพิษ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ ถ้ากินยานี่ท่านต้องระมัดระวังเด้อค่ะ นะ นี่เป็นอาหารเสริมใครก็กินได้ค่ะ ใครก็กินได้ แต่อยากให้เสริมตั้งแต่อายุ 10 20 18 19 ปีละไปถึงกินได้เนาะ ก็นะว่าอาหารเสริมก็กินเข้าไปแล้วกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ กินตัวนี้เข้าไปก็สิเสริมได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็กนี่ ป้องกันกระดูกพรุน อันนี้เป็นเสริมคือกัน บ่แม่นยานะคะ ไม่ใช่ยารักษานะ ถ้ายารักษาคุณต้องไปหาหมอ ไปหาเภสัชเขา อันนี้คือเป็นอาหารเสริมเนี่ย กินได้เลย มันแก้ปวดด้วย แก้ปวดฟัน แก้ปวดคอต่างๆ คอมือ คอตีน คอขา คอเข่า โดยเฉพาะคอเข่านี่ ท่านเดินไม่ได้ ท่านจะเดินได้เลยค่ะ เนาะ เห็นผลมาแล้วหลายคนว่า เจ๊แดงเอ้ย ฉันเดินบ่ได้มานานแล้วนี่ ฉันกินยาเจ๊แดง ฉันเดินได้ โทรมาบอกเจ๊แดง ป๊าด เพิ่นดีใจเนาะ ดีใจเพิ่นเดินได้นะ แล้วก็เดินไม่ได้ เจ็บแฮง ปวดแฮง ย่างปู่ย่างบิณฑบาตบ่ได้ เพิ่นก็ย่างได้ เพิ่นเจ็บปวดเข้าโรงพยาบาล โอ้ย ทรมาน เข้าโรงพยาบาลก็บ่หายเนาะ กินแคลเซียมตัวนี้เลยค่ะ จะหายเนาะ กินแคลเซียมของโรงพยาบาลบ่มีแก้ปวดเด้ ตัวนี้มีแก้ปวดด้วย แก้ปวดข้อปวดขา ระบบคอต่างๆ แล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะคะ นะ รับรองว่าดีค่ะ ดี ขายมาหลายปีแล้วนะ 4-5 ปีแล้วนะ ที่ขายหลังๆ ครีมปีเดียวเนาะค่ะ สายตาคือกันค่ะ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ